ครับอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือว่าเขื่อนห้วยสมงนะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ปัดเป่าทุกร้อนเรื่องน้ำให้กับชาวปราจีนบุรี
แม้สถานการณ์น้ำท่วมชุมชนตลาดเก่าเทศบาลกบินบุรีปราจีนบุรีในปีนี้จะคลี่คลายจนชาวบ้านเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้ว แต่ร่องรอยความเสียหายสะท้อนได้ชัดว่าที่นี่ผ่านการใช้ชีวิตร่วมกับน้ำมาเป็นเวลาเกือบ1 เดือน โดยที่ตั้งของหมู่บ้านเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ มีแม่น้ำสองสายใหญ่โอบล้อมและไหลมาบรรจบรวมกันเป็นต้นน้ำแม่น้ำบางปะกงที่ท้ายหมู่บ้าน ในฤดูฝนที่นี่จึงเป็นจุดรับน้ำส่วนเกินจากแม่น้ำที่เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ทุกปี แต่ด้วยวิถีชีวิตของชาวริมน้ำทำให้เรียนรู้ที่จะปรับตัวใช้ชีวิตอยู่ในบ้านได้แม้น้ำท่วมสูง พร้อมๆกับพระบารมีจากอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาที่พ่อสร้าง ช่วยลดมวลน้ำจากต้นน้ำแม่น้ำปราจีนบุรีลงได้บ้าง
แก้ให้ได้ระดับหนึ่งคือว่าน้ำไม่ท่วมสูง ซึ่งแต่ก่อนเมื่อปี 56 เนี่ยน้ำท่วมชั้น2เลยนะคะ ตอนนั้นยังไม่มีเขื่อนนะคะค่ะเขื่อนช่วยได้ระดับหนึ่งค่ะ คือซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพ่อหลวงร.9และรัชกาลที่ 10 ค่ะที่ได้ให้เรามีตรงนี้ค่ะ
นอกจากการกักเก็บและการระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริห้วยสมงในยามปกติแล้ว ช่วงเดือนกันยายนและตุลาคมนี้การหน่วงน้ำที่มีถึง 128.99 ล้านลูกบาศก์เมตรนับเป็นการบริหารจัดการน้ำสำคัญเก็บน้ำมากกว่าการปล่อยลดพื้นที่ประสบอุทกภัยให้กับจังหวัดปราจีนบุรีช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายเร็วขึ้นตลอดฤดูฝนนี้
ในช่วงของฤดูฝนแล้วก็ในช่วงของ ที่ผ่านพายุโนรูเข้ามาเนี่ยนะครับอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก็ทำหน้าที่เก็บกักน้ำ ปริมาณมากนะครับให้อยู่ใน อ่างเก็บน้ำนะครับ จะทำให้สามารถในเรื่องของการบรรเทาน้ำที่จะลงไปท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำโดยเฉพาะในพื้นที่บริเวณตลาดเก่ากบินบุรีนะครับ ต่อเนื่องไปจนถึงพื้นที่ด้านท้ายในเขตอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับการบริหารจัดการน้ำ ในส่วนของกรมชลประทานเอง ร่วมกับส่วนภาคส่วนต่างๆของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับทำให้สถานการณ์น้ำที่ท่วมในพื้นที่ การเกษตรแล้วก็พื้นที่ชุมชนไม่รุนแรงอย่างที่ คาดการไว้นะครับ
ก็ช่วงหน้าฝนอ่ะฝนมันตกมันน้ำป่ามันจะเป็นน้ำป่ามาจากเขาอ่ะ มันจะมาแรงมากเลยช่วงหน้าฝน แล้วทีนี้ว่าน้ำธรรมชาติเราก็ไปด้วยอย่างเงี้ยเนาะน้ำมันมาเยอะมันก็จะอืด มันมาชนกันอ่ะมันจะอืดอืดตรงนี้มันก็จะท่วมในสวนเนี่ยแต่หน้าแล้งนี่ก็ น้ำไม่พอ คือต้องไปน้ำในคลองนี่ไม่พอพอช่วงเดือนมกรากุมภานี่มีนานี่ต้องไปเอาน้ำ คือว่าตรงไหนมีแหล่งน้ำน่ะป้าก็ต้องไปเอาคือว่าตรงไหนที่มันสามารถเอามาได้แบบโดยที่ว่าไม่ต้องลงทุนมากเนี่ย ก็ไปเอาที่อ่างหมู่บ้าน
น้ำจากอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริห้วยสมง ช่วยพลิกฟื้นให้สวนผลไม้แบบผสมผสานแห่งนี้ชุ่มชื่นและเติบโตบนผืนดินปนทรายที่เตรียมต้นให้ผลผลิตสร้างรายได้ในฤดูผลไม้ปีหน้าที่ไม่ว่าแล้งหน้าจะหนักหนาเพียงใดแต่ที่นี่จะมีน้ำใช้ดูแลผลผลิตโดยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9
ท่านเก่งนะ ท่านไปสามารถไป ปิดลูกเขาอ่ะ ปิดลูกเขาแล้วก็เหมือนกับ กักเก็บน้ำอ่ะแล้วก็ปล่อยมาแล้วก็ไม่ทำให้น้ำท่วม แล้วก็ให้ประชาชนเปลี่ยน วิถีชีวิตจากการทำไร่ทำอะไรเงี้ยมาทำสวน คือว่ามัน ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นเลยแหละแล้วก็ดีใจที่พระองค์ท่านได้สร้าง อ่างเก็บน้ำอันนี้ค่ะ
NBT ภาคกลางรายงาน